แล้ววันนี้ทริปเชียงรายวันที่สอง มาอยู่กันที่
วัดพระธาตุดอยตุง
ใช่ พระธาตุดอยตุง
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And
เช้านี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อมาขึ้นพระธาตุดอยตุง
ใช่แล้ว
ดูดีบรรยากาศสวยมาก
วันนี้เราก็คงจะอยู่ทริปเอ้ยวันที่สองนี้เราก็คงจะอยู่บน
ดอยตุง
บนดอยตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะไปดูแบบดอกไม้หรืออะไรก็ว่าไป อากาศประมาณสิบห้าองศา ไม่หนาวไม่เย็นจนเกินไปกำลังดี ใส่แขนสั้นเกงขาสั้นได้อยู่ อันนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ขึ้นมาถึงบนนี้ นี่ เขาก็จะมีป้ายแต่งกายให้สุภาพด้วยนะ ดูบรรยากาศโอ้อันนี้ก็จะมีชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวนี่แหละ เขาก็เริ่มมาสักการะบูชาพระธาตุ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆก่อนแล้วกันว่ามีอะไรกันบ้าง พระธาตุคู่ เดี๋ยวเราไปดูวิวไปดูวิวกันก่อน เพราะว่า เผื่อเจอทะเลหมอก ดูซิจะมีไหม ที่นี่เหมือนเขาเปิดเช้าอยู่นะเพราะตอนนี้ก็โอ้ยแต่ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะ เขาน่าจะเปิดประมาณหกโมงป่ะไม่แน่ใจ โอ้วันนี้เหมือนเขามีงานนะเหมือนเขามีงานทุกคนดู อ่าเหมือนเขามีงานเลย พี่ก็ปิกหนาวต้องใส่แขนยาวเลย โอ้มาดูนี่เชียงราย สวยมาก สวยงาม โอ้สวยมากสวยมาก ตีละครั้งเลยพี่กระปิก โอ้โหเสียงดังมาก
ขึ้นมาตีบนดอยตุงละจ้า
ใช่
ขึ้นมาตีสูงมากนะเอาอีกรอบนึงลูก เอาอีกทีนึงอีกทีนึงให้ดังๆเลย
อ่าโอเคไปตีคล้องบ้างไหมตีคล้องบ้างไหม
ก็ตีนะเป็นไง
เอาลองดูสิลองดู โอเค เราไปอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ว้าย อันนี้ลืม
อ๋ออันนี้ของเขาให้มือ ลูบๆเอา
ทำไมอ่ะ
ลูบเพื่อให้เกิดเสียง แต่มันได้เย็น แล้วก็เดี๋ยว เราจะเดินเวียนเทียนกันนะไม่ใช่เวียนเทียนดิเดินรอบพระธาตุสามรอบเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านใน มากราบไหว้ พุทธ มากราบไหว้พระกันข้างในโบสถ์ ที่กราฟิกกำลังขอพรอยู่ อ่า ให้กราฟิกสุขภาพแข็งแรงนะ โอเคไปครับ
จริงแล้ว
เรียบร้อยไปทุกคน
ไปกันเลย
นี่โบสถ์เขาก็ดีเหมือนกันนะเขาเหมือนเขาน่าจะทำวัดเย็นกันในนี้แหละมีตู้บริจาคแล้วก็มีพรมมีอาสนะนั่ง
มีตู้บริจาค
สวยมากมากอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของพระธาตุนะครับ
บรรยากาศเย็นมากสิบห้าองศาเลยนะ
อากาศเย็นอากาศเย็นสิบห้าองศา อันนี้โบสถ์
ที่เชียงรายเลยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาเดิน
รอบเออ
รอบ
ดูดิ
พระธาตุกัน สามรอบ ไป
เข้านี่
เมื่อกี้เห็นเขา เอาดอกไม้จากตรงไหนกันเดี๋ยวไปดูกันนะ
หน้าด้านหน้า
ด้านหน้าใช่ไหมเราก็มาเดิน โอ้ยเดิน เขาเรียกว่าอะไรเดินรอบเดินรอบพระธาตุกันไปเริ่ม
เอาเนี้ย
โอเค เราก็จะเดินวนขวากันสามรอบนะ
เราจะขอพรไหม
อ่ะกราฟิกกราฟิกเดินมานะคุณพ่อโอเค ยกมือดิลูกยกมือ ตั้งจิตอธิษฐานอ่าเก่งมาก
หนึ่งรอบไปนะ
ใช่หนึ่งรอบแล้วนับไป อยากได้อะไรก็ขอไปลูก เดี๋ยวที่ต่อไปพี่กราฟิกจะไปไหนเอ่ย
ไม่รู้อ่ะ
เราจะไปพระตำหนัก ดอยตุงเอ๊ะไหมถูกไหม
เดี๋ยวไปพระตำหนักดอยตุงสวนแม่ฟ้าหลวง
ถูกป่ะ อ่า อ่าเราก็ไปดูสวนแม่ฟ้าหลวง
อ่าเพราะว่า
สำหรับทริปเช้านี้
อ่า
โอเคไปกันเลยไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่สองคือ
ตำหนักดอยพระตำหนักดอยตุง
อะไรนะ ใช่แล้ววันนี้โชคดีมากมาปุ๊บเขามีงานอีกแล้วเมื่อกี้เราไป เราไปวัดพระธาตุใช่ไหม
ใช่
เขาก็มีงานบวชวันนี้เราก็มาพระตำหนักดอยตุงก็มีงานอีก
อ่าเดี๋ยวเขาจัดงานแต่ว่างานจะเริ่มตอนประมาณแปดโมงช่วงนี้เขาก็กำลังเตรียมของอยู่
แปดโมง แล้วเราที่สำคัญคือว่าจอดรถไม่ได้
อ่าจอดรถอย่างไกล
เดินจะเดินอย่างเดียว
เดินเดี๋ยวเดินไปหาพี่กราฟิกกับดีไซน์รออยู่ที่ร้านกาแฟดอยตุง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูดอกไม้แต่ก็เดี๋ยวต้องแวะซื้อตั๋วตรงนั้นก่อน
อ๋อแวะซื้อตั๋วก่อนได้เลย
นี่ไงเขามีงานสีสันแห่งดอยตุงปะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่แล้วก็จะมีรถรถสองแถวรับส่งอยู่ตรงนี้
บริการรับส่ง คนที่จอดรถไกลอย่างเรา
แล้วก็ตรงนี้คือรถเหมือนว่าส่งอ่ะแล้วเดินไป
แต่เราก็สายออกกำลังกายไง
แล้วก็เดิน
ไม่นั่งรถจ้ะ
โอ้โห
เดินขึ้นมาอีกประมาณสามกิโล
อืม ถึงกี่โมงดีกว่าอย่างนี้
<laughs>
แต่สังเกตเขาจะมีจุดเช็คอินให้ตลอดเลยนะมีไทยชนะ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดอะเนาะนี่เช็คอินกันทุกคน
ใช่ เช็คอินกันตั้งแต่เราออกเราออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะมีเหมือน คิว อาร์ code ที่ให้เข้าเมืองเชียงราย
อืม
สวัสดีเชียงรายนั่นแหละ
นี่ ก็จะจัดงาน มีริบบิ้น
วันนี้อากาศดีมาก
คงไม่ไผ่สิบห้าองศา
ใช่
เมื่อกี้ที่ดูคือสิบห้าองศาอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
หนาว
ระหว่างทางก็จะมี ขายของเป็นเป็นพวกสมุนไพร
ก็มีนะคะ
นี่กระชายดำอันนี้เอาไว้ขัดตัวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบวบใช่ไหม
มีหลายอย่างเลย
อะไรอย่างอ๋อ
อันนี้ที่เขาเป็นแมวใช่ไหมคะ
ก็เอามาขายของ
อ่า
อ๋อโอเค
อุ้ยดูถั่วดิ
โหมีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่สดจริงๆ
ใช่น้ำพริกปะค่ะ
เฮ้ยนะ เท่าไหร่อะคะขวดเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ อันนี้เหรอคะ อันนี้โหมีลายนี่ร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อ
อันนี้ร้อย
อ๋อ
แล้วสิ
หนึ่งแล้วก็นี่สาม
อืม
โอ้ยแบบเนี้ยน่า
ร้อย
อย่างนี้ดูน่า
กินร้อยแปด
ใช่
กิน
สิบ
อันนี้มีน้ำพริกป่านะเนาะหาในป่า
อืม
ค่ะ
หายากด้วยดูดิดูน่าทานมาก
แท้เลย ก็เบอร์โทรก็ติดไว้ตัวนี้ค่ะโทรสั่งได้
อ๋อโอเคโอเค
อืม
เอ็นถั่วโต๊ะก็มีนะคะเนื้อนึ่งมาเมื่อเช้าเองอร่อย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อนเดี๋ยวลงมาก่อนขอบคุณครับ
ยี่สิบบาท
ต่อไปก็จะมีจะขายของคล้ายๆกันแหละ บางร้านก็จะมี ที่แตกต่างกันออกไปแต่ส่วนใหญ่จะมาแนวเดียวกัน
ขอบคุณค่ะ
อืมครับ ไปเราขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกาแฟ ดอยตุงซิว่า ใช่ไหมเขาเรียกกาแฟดอยตุงใช่ไหม
ใช่ร้านกาแฟดอยตุง
โอ้รถขอ ขอนั่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ออกกำลังกาย
โอ้โห
เฮ้ยเนี่ยเขามีเวิร์กช็อปไหมเล่น
อ่านี่เขาเริ่มมีกิจกรรม
เฮ้ยเดี๋ยวพาลูกมานี่ประดิษฐ์ประดอยเอ้ย
ว้าวอันนี้ต้นโพต้นใหญ่มาก ไป เดินเดินเดิน
นี่มา จะไปแล้วนะ
เอาแล้วมันมีวิ่งปล่อยให้มันมีวิ่งไปคนเดียว ไม่ไหวจริงๆ ช่วงนี้มาอากาศกำลังเย็นอยู่ธันวา ธันวามกรา เนี่ยสองช่วงเนี้ย อากาศกำลังดี อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกัน จุดชมวิวบน พระตำหนักดอยตุง ดูหน่อยสิ แต่ก็จะเห็นประมาณนี้แหละนี่เห็นไหม ก็ เหมือนมีต้นโอ้ยเหนื่อยหอบกันใหญ่เลย เดี๋ยวเปิดแมสก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยินก็คือว่าก็จะมีต้นไม้ใหญ่นี่แหละก็จะบางๆหน่อยแต่ก็โดยรวมก็จะเห็น ภูเขา ก็ถือว่าสวยเหมือนกัน ไป กาแฟดอยตุง station ต่อไป แล้วก็ตรงนี้คือที่จำหน่ายตั๋วนะ ใบละห้าสิบบาทใช่ไหม
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนซื้อตั๋วแล้วเรามาบอกอีกทีนึงว่า เท่าไหร่ อ่ะโอเคเราไปกาแฟดอยตุงก่อน นี่ข้างในก็จะมีเหมือนเป็น shop มีประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ เป็น shop ขายเสื้อผ้าน่าจะมาจากทำ ก็มีผ้าไหมด้วยนะนี่นี่เห็นไหมเห็นเสื้อไหม ถ้ามองเข้าไปซูมเข้าไปจะเห็นนะ แล้วก็มีต้นไม้ ต้นไม้นี่ขายหรือเปล่า ต้องขายแหละ ต้นไม้โอ้มีกระบองเพชรด้วยนะ ต้นไม้ โหแล้วเดินมาแปลกใจต้นนี้มากคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ ดูถ้าถ้ามองตรงๆ เหมือนว่ามันเหมือนมันมีเขาเลยนะ ดูสิ เขาเรียกว่าต้นอะไร ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ ไป กาแฟ ดอยตุงกันนะจ๊ะทุกคนจ้า เจอพี่กราฟิกแล้วไปดอยตุง
ไม่ได้มีตลอด
อ่า
อยู่
พี่อยู่นี่
ก็ก็ฟิกดูก็ฟิกกินไหม
ไปพี่พี่กราฟิกพาไปหน่อยสิ
ก็ฟิกสั่งกินเรียบร้อยแล้ว
พี่กราฟิกสั่งอะไรเอ่ย
เนี่ย
เค้กโหทำไมมันเละเงี้ยลูก
พอไปกินแล้วอะ
โอ้ดูปากพี่กราฟิกเปื้อน
ถ้าอยากเห็นตัวแบบต้องไปดูตรงนู้นนะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ ในร้านก็จะมีเค้กด้วยนะ
ไหนๆก็มาถึงร้านกาแฟบนดอยตุงทั้งทีนะก็ต้องสั่งหน่อย เอาอะไรดี
เมื่อกี้สั่งแล้วสั่งคาราเมลแมคคิอาโต้
กินชาเขียว
ว่าพี่
เอา
ตอนเช้าพี่ก็ปิดอ่ะ
น้องของไม่กิน เอามัทฉะ มัทฉะสลัด
มีคาราเมลแมคคิอาโต้หนึ่ง
เมื่อกี้ก็กินกาแฟเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามา ซื้อบัตร เข้าไปดูกันนะจ๊ะ สวัสดีครับ
ก็ป้อน
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
อันนี้แล้วก็
ไม่ใช่
เด็กคนหนึ่งแล้วผู้ใหญ่สองคนครับ ตั๋วใบละเก้าสิบบาทถ้าเด็ก เจ็ดขวบเสีย
เด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟรี แต่ถ้าเด็กที่สูงกว่า
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ เสีย สี่สิบห้า บาท
โอเค
ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแสดงบัตรประชาชนเข้าฟรี
แต่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอเค
วันนี้เราเลือกจริงๆมันมีสี่สถานที่ที่ให้เข้า
อืม
เราเลือกที่จะมาสวนแม่ฟ้าหลวงก่อน
โอเคไป ก็เราซื้อตั๋วเสร็จตรงนี้เราก็เดินมาตรงนี้เลยใกล้ๆกันเลยไปครับลงไป
มากันเลย โอ้ยไม่ฟ้าหลวง
อ๋อก็จะเป็นทางลงมาแบบนี้ ดีไซน์ค่อยๆเดินลูก จับ ดีไซน์ขาระวังนะ ลึกลงมาลงมา ดูข้างบนธรรมชาติสุด
โอ้โห
ๆและอากาศเย็นมาก
ลองตรงนี้นะ
ระวังตรงนี้นะพี่กราฟิกบอก
เจ๋งเหมือนกันนะตรงเนี้ย
ค่ะค่อยๆเดินนะ
เนี่ยตกอยู่ โอ้ ก็ขอ
อ๋อ
เฮ้ย
ทางก็คือจะลงไปเรื่อยๆเป็นชั้นๆลงไป
ดู
เพื่อนๆ
ทุกคน
เนี่ยอ๋อที่เขาถ่ายรูปกันอะไรตรงตรงนี้
ไอ้เจมาฝั่งเนี้ย
ค่ะ
น่ากลัว อ่า
มาค่ะอ่าเดี๋ยวครับที่ไซด์เรากับลูกเขาถ่ายรูปอยู่ค่ะ
แล้วเขาก็มี
ไปแล้วก็เดินไปกันต่อ
เฮ้ย
ค่อยๆนะอ๋อแต่แต่แต่ละจุดก็
ดูนี้ดิ ดูนี้
อ๋ออันนี้อันนี้ที่ที่คุณพ่อบอกไงมันคืออะไรนะ ไอ้ Treetop Walk อ่ามันจะเป็นเหมือนเป็นสะพานแบบนี้
แต่ที่จริงอันนี้มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าสะพานเดินป่า อ่าโอเคเจอแล้วเจอแล้ว ตอนนี้เราก็
เข้าไปในสวนแล้ว
เดินมาแล้วเราสะดุดตายตัวเจ้าเนี่ยไอตัวเนี้ยคือตัวอะไรดีไซน์ขาไปดูสิลูก
มันเหมือนมันเป็นเขาของใครสักอย่าง
ไปดูเลยไปดูเลย
ดูกันเลย
ระวังสะดุดนะดีไซน์อย่าวิ่งค่ะลูกขา เออระวังระวัง
เฮ้ยน่ากลัว
โอ้โหตัวอะไร มันคือตัวอะไรกัน
พี่ก็จะให้ดูอะไรมันมีคนไปให้ขึ้นด้วย
โอ้ย
ทุกคนมาขึ้นกันเกิด
เอาไปเลยก็ไปขึ้นไปเลย นี่มันตัวอะไรเนี่ยกวางเหรอหรืออะไร เออกับดีไซน์กำลังขึ้นไปด้านบน ดูน้องด้วยนะ ดูสิ
เฮียพี่กัน
นั่นไงพี่กบอยู่นู่นเห็นไหม เห็นไหมดีไซน์ เอ้
เฮ้ยพี่
แต่เหมือนกับเป็นสวนมีมุมถ่ายรูป เยอะแยะมากมายเห็นไหม เขาจัดสวยมาก แต่ยังสงสัยว่าตัวนี้คือตัวอะไร <laughs> มันคืออะไร
เออเนาะหน้าตามันคืออะไรปลาเหรอ
ไม่แน่ใจทำไมเขามันเยอะจัง
น่ารัก แต่หนาวมากเลยอ่ะ
อากาศดีมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูทั้งบนกันก็จะมีอีกทางบนตรงนู้น
มีร้านกาแฟ
ร้านกาแฟด้วย
ร้านกาแฟดอยตุงก็มีในนี้นะอยู่ในสวนแม่ฟ้าหลวง
อ๋อ อ้าว
นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปก็เจอ
โอเค โอเค
บรรยากาศดีดอกไม้คือสวยสด
แล้วก็มีนี่คนรดน้ำต้นไม้อยู่ แหมพี่ก็เราคนรดน้ำต้นไม้ให้มันสดชื่นอยู่ตลอดเวลา เดินเดินมาเราก็มาเจออีกหนึ่งซุ้ม
เอ้ยได้ยินเสียงน้ำอยู่ในนี้
ไปเลยทุกคน
ในนี้มีอะไรอ่ะ
น้ำตก อ๋อเขาจำลองน้ำตก
โอ้สวยมาก เฮ้ยนี่คือกล้วยไม้จริงอะเนี่ย
ใช่ใช่กล้วยไม้จริง
สวยสวยมากเลย
ดอกใหญ่นะเนี่ย ดอกใหญ่
หอมหอมดอกกล้วยไม้อะในเนี้ย
อืม หอมจนทะลุแมส
เสียงน้ำตก
อ๋อ เสียงมันคือตรงนี้ เสียงมาจากตรงนี้ น้ำตก อันนี้ชื่อว่า ดอกลักเล่
สวยมากเลยอะ
สีสันสดใส
ข้างบนมันมันหนาวอะเนาะ
ดีไซน์ขาเรานะลูก อันนี้ก็ลักเล่เหมือนกัน ใช่ใช่
สวยมากเลยนะทุกคน
สวยมาก สวยมาก
มันมีบ้านอยู่นู้นเดี๋ยวก็จะไปไปเล่นบ้านนะ
สวยมาก เหมือนกระโดดหอกัน แต่เขาปิด ห้ามเข้า อ่า มันคือทีท็อปอะไรที่เมื่อกี้เราให้ดูตอนทางเข้าแล้วนี่ มีสลิงด้วยเห็นไหม แต่เหมือนเขาปิด ไม่งั้นนะ ได้เดินก็คงน่าจะสวยดีเหมือนกัน บรรยากาศรอบๆเป็นประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็เหมือน เหมือนที่นั่งดูวิวแหละ เป็นกระท่อม แต่เหมือนเขาปรับปรุงอยู่ โอเค เดินมาต่อ สังเกตห้องน้ำเขาจะมีเป็นจุดๆเลยนะ เขามีห้องน้ำด้วย ครับ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยไปหาพี่กราฟิกกัน แล้วพี่กราฟิกก็เจอ ระบ้านของเอ้ยบ้านของเล่น ไปดูสิ โอ้ มีเล่นนี้ด้วย ห้องน้ำเหรอ ลองตกนะเดินดีๆ อืม เหมือนมีทำกิจกรรมไหนทำให้ดูอีกทีสิ นี่สไลเดอร์ลงไปสิ
โอ้ยมันเปียกนะว่ามาดูนางยี่ทรายกัน
เอาเบียกเหรอ อ่ะ ดูน้องดีไซน์ไป
ปีนไปดีกว่า เนี่ยมีสไลเดอร์อย่างเงี้ย
ครับ โอ้โห
แล้วก็แล้วก็หัก
อย่า อย่าจะให้ตูดลงใช่นะ เปิดเลยนะ
เมื่อกี้ตูดลงเมื่อกี้สตูดลงเปียก
อ้าว ตายแล้ว เอามาครับพ่อ เอาไปไหนแล้วเอ่ย
อยู่นี่กันนะ
อ่ะ โอเค นี่ก็คือ
เราจะขึ้นชั้นบรรยากาศ
อ๋อ มี มีเหมือนสนามเด็กเล่นให้เด็กๆด้วยนะ
สนุกมากเลยที่เนี่ย
ใช่ อ๋อ เอาค่อยๆขึ้นลูกเอาปีนไป
ตรงนี้เขาปลอดภัยมาก
เหมือนเขาก็มีลานกิจกรรมให้เด็กๆ ดีไซน์ไหวไหมคะ
ไหว วันนี้เริ่ม
เอาค่อยๆค่ะลูก โอ้ดีไซน์ก้นเปื้อนเลยลูก ไหนแล้วอยู่ตรงไหนกันนะ
อยู่นี่นะ
แป๊บนึงนะพ่อขอไปดูหน่อย
แล้วเบรกแล้วลงไปไหนต่อ เฮ้ย
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ลงไปดีกว่าแต่ตอนลงไป เราต้อง
ลงมาฝั่งไหนได้
ใครอยากเห็นท่านี้บ้าง ต้องลงไปอีกหน่อยนะ
ค่อยๆลงนะดีไซน์ค่อยๆลงนะลูก
ทีนี้
โอ้โห อันนี้ต้องเดินดีๆนะกราฟิกเดินตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวเมื่อกี้เดินกับดีไซน์แล้ว
เอาเหรอโอ้ยค่อยๆค่อยๆเอาลุ้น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  โอ้ยโอ้ยสั่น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  อุ้ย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 
เย็นด้วยช่วยตรงนี้ด้วย
เอาสิ เอาสิเอาสิ เอาไหวไหมไหวไหมอุ้ยมันสั่นใหญ่เลยดู มันสั่นใหญ่เลย
เฮ้ยอันนี้น้ำมันเปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไหมเนี่ย
เอาค่ะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ
เอ้ยมากเลย ดู
เอากราฟิกไปแล้วกราฟิกไปแล้วเอา
เอ้ย
เบาลูกเบา เอาแล้วกราฟิกจะแซง
เอ้ ยไปก่อนได้ไหมไม่ได้อ่ะอ้า
หว่านปุ๋ย ขุดพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วน่าจะ ปลูกต้นอะไรเพิ่มอีกแน่ๆเลย ดูด้านบนดูด้านบน ต้นไม้เยอะมาก ดูด้านบนต้นไม้เยอะมาก สวยสุดๆไปเลย
อุ้ยวิ่งเร็วมากเลยคนนั้นน่ะ ตามไม่ทัน
ตรงนี้สวยตรงนี้สวยอ๋อตรงนี้เหมือนแลนด์มาร์กเลยไหมที่เขามาถ่ายรูปกัน
ใครอยากมาเล่นอ๋อที่ลิงเราซ่อนแอบในนี้ก็ได้นะ
อื ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้ต้นอะไรสีม่วง
แปด เก้าสิบไปหาแล้วนะ แรงแรงแรง
ก็เพิ่งรดน้ำแล้วมันดูสดชื่นมากเลย
ใครเล่นอยากเล่นซ่อนแอบกับเขาอีกบ้างไม่ได้
บวกกับอากาศดี
ใครรับ
สีชมพูสวยอันนี้อันนี้ก็สวยอันนี้ สีขาว อันนี้เหมือนเหมือนเทียนทองไหม ไม่น่าใช่ แต่ไม่ใช่เทียนทองผกากองเหรอ ไม่แน่ใจโหสวยจริง อันนี้ก็สวยสีเหลืองอ๋อนี่เขามีชื่อบอกไว้ด้วย นี่ชื่อว่าลิ้นมังกร นี่ต้นลิ้นมังกร สีเหลืองลิ้นมังกรอืม แล้วต้นสีขาวเมื่อกี้ล่ะชื่อว่าอะไร เราเดินไปดูสิ อ๋อพี่เขาก็จะ ฉีดยาพ่นยาอยู่ อันนี้ก็สีแดงสวยเหมือนเหมือนเขาทำเป็นล็อกๆนะทุกคนเหมือนแบบทำเป็นจัดเป็นล็อกล็อกล็อกแล้วปลูกใส่ อันนี้อะไรอันนี้เป็นเหมือนเป็นรูปปั้น นี่ มองเห็นไหมหรืออาจย้อนแสงไปหน่อย นี่ก็เป็นบันไดเป็นชั้นๆดอกไม้เยอะดูแล้วแบบสบายตามาก สดชื่นอ๋อตรงนี้มีจุดนั่งพักด้วยตรงนี้ อ่ นั่งพักกันตรงนี้อ่า สบายไปเลย ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น จุดชมวิวอีกที่หนึ่ง เหมือนเขาต่อเป็นเหมือนเป็นเป็น อารมณ์เหมือนบ้านต้นไม้เลย นี่ เฮ้ย โอ้ ลองดูทุกคนลองดู สวยไหม นี่ จะเห็นโซนต้นไม้ด้านโน้น อากาศดีมาก ลองดูก็จะเห็นทั่วกันก็จะมีที่นั่งให้นั่ง ถ่ายรูปได้นี่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เห็นไหม <coughs> เหมือนเขาทำเป็นไม้ไผ่ แต่เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อ อ่ะ
นั่นดิ
ดีไซน์เดินได้แล้วลูก อ่า ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปเดินดู ที่เขาจัดซุ้มบูธอยู่ ไปดูซิว่าเขามีกิจกรรมมีของขายอะไรกันบ้าง เดินไปเดินไป ตอนนี้เก้าโมงแล้วนะแต่อากาศก็ยังดีอยู่ มีแดดแต่เย็นมาก ไปเดินไปดูซิมีอะไร แต่ละร้านก็จะมีของขายอันนี้ มีไอติม มีไอติมขายนี่อะไรอันนี้หมูทอดอ๋ออันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน หมูทอดข้าวเหนียวหมูอ๋อเดี๋ยวถามพี่กาแฟกาแฟกาแฟ หมูทอดเปล่า
ร้อนๆเลยนะครับผม
มีหมูทอดมีหมูปิ้ง อันนี้ไก่ปิ้งอันนี้ไส้อั่วใช่ไหม
ครับผมไส้อั่วครับผม
อ่า เดี๋ยวถามพี่กาแฟกาแฟทานหมูทอดเปล่า เอาไหม
ไหนดูดิ
นี่ไง
คืออะไร
หมูทอดไส้อั่วหมูปิ้ง
อันนี้อยากเอาหมูปิ้งอ่ะ
อ่ะเอาหมูปิ้งใช่ไหมโอเคได้
หมูปิ้งข้าวเหนียวมัน
เอาข้าวเหนียวด้วยไหมครับ
ครับข้าวเหนียวด้วยครับให้พ่อหยิบให้
ผู้ชายหมูปิ้งลูก
ได้แล้วเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบครับผม
สิบบาทนี่เขาก็จะห่อใบตองให้
ขอบคุณครับ
โอ้โหโคตรร้อนเลย
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อันนี้ถูกใช่ปะ
ตัวนี้ช่วยถือหน่อย
เออ
ซ้อนนี่ครับ
อ่ะ
อ่า
ได้มา
เดี๋ยวนะ อันนั้นไม่ร้อนหรอก
เอาเอาเอาข้าวเหนียวเข้ามาในนี้เลย
อ๋อ
ไปไป
ครับผมขอบคุณครับ
ไป
ไป
น่าทานมากไปดูร้านอื่นต่อ นี่ยูสุหรือเปล่า กาแฟ ของขายเขาจะมีไปสุดนู้นเลยนะสุดทางเข้าตรงนู้นเลยนะ อ๋อตรงนี้ตรงถึงว่าเมื่อกี้เห็นเขายืนกันเต็มเลย คือนั่งชมวิวกราฟิกไปนั่งเลยลูกกราฟิกไปนั่งเลย นี่น้ำผลไม้ อืมนี่ข้าวโพดอบเนยข้าวต้มข้าวต้มทอด อันนี้โอ้เคบับมีเคบับด้วยกราฟิกไปนั่งเลยลูกกราฟิกไปนั่งเลย นี่มีเคบับด้วย อ๋อ เอาเคบับเนื้อสองอันครับ ยิงมาลูก แล้วก็กินเสร็จแล้วก็ยกมาวางตรงนี้ปุ๊บแล้วนั่งดูวิว
นั่งอยู่นี่แหละ
นี่วิวอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินเดินมา
โอ้ยหนูอยากกินสตรอเบอรี่อ่ะ
อันนี้ เอออันนี้คืออะไรนะที่ที่จุ่มซอเออ
ช็อกโกแลตเหมือนว่าฟองดูอ่ะ
เออเออฟองดูฟองดูนึกไม่ออก อืม
อันนี้ยี่สิบบาท
เป็นสตรอเบอรี่ชุบ
อันนี้อะโวคาโดเหรอคะ
ค่ะ
ไม้ละยี่สิบหมดเลยใช่ไหมคะอ๋อนี่ไงพี่เขากำลังจุ่ม
อืม อ๋อนี่ไงนี่ไงดูดูดู
นี่จะเป็นกล้วยนะคะ
อ๋อเออเอากล้วยกล้วยกล้วยน่าจะอร่อย
กล้วยชุบ เฮ้ยจะอยากจุ่มเองอ่ะ
กล้วยชุบ
เอาเอาสตรอเบอรี่ หยิบได้เลยนะคะ อ๋อ
อยู่เลย
โอ้ย
น่าทานมากช่ำๆเลย
กล้วยชุบอ๋ออัน
อืม
อันนี้ก็คือช็อกโกแลตแล้วก็แค่นั้น
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้แต่สังเกตเพิ่งสังเกตคือว่า
อะโวคาโดแบบยังไม่จุ่ม
แต่แต่ละร้านนี่จะมีใบตองทั้งหมดเลยนะ
อะโวคาโดไม่จุ่ม
นี่
แบบสดใช่ไหมไอ้เปียซีเปียล่ะ
จะ จะใส่ใบตองหมดเลยเห็นไหม
ทำ
อันนี้ก็เป็นไก่ทอดโอ้มีมีคนละครึ่งด้วยนะมีโอนสแกนเยอะแยะมากมาย มีขนมโครกด้วย
ค่ะน้ำซุปก็มีค่ะ
ขนมโครกด้วย อ๋อขนมโครกมีฝอยทอง โอ้มีมีหลายไส้เหมือนกัน อืม เดี๋ยวดูร้านอื่นต่อ อันนี้คืออะไร นี่น่าจะเป็นอ๋อมีผัดซีอิ๊ว
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นข้าวขาวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่กับงาขี้ม่อนสามอย่างมาตำเข้าด้วยกันครับ แต่นี่มันสุกแล้วนะครับมันทานได้แล้วแต่ว่าเรามาปิ้งอีกทีมันจะอร่อย
อืม อ๋อเพื่อมันอุ่นๆอร่อยอ๋อ
ครับ อร่อยครับผม
อ๋อน่าทานน่าทานมาก
ครับ ก็จะมีไส้ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นหมูหมูย่าง
ครับ มันเป็นข้าวข้าวขาวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่กับงา
มีหมูย่าง มีน้ำพริกด้วย
ตำเข้าด้วยกัน
ส่วนใหญ่ทุกร้านจะมีคนละครึ่งเกือบหมดเลยนะ สะดวกมากนี่ร้านน้ำ ร้านน้ำแล้วก็
ไอ้โทรแรมมิกกี้ด้วย
ลูกชิ้นทอด
ใช่ไหม
ลูกชิ้นทอด
เออลืม
มีไข่ปลา
ห้าร้อยห้าร้อยหกร้อยอย่างเงี้ย
เรียกรถด่วนก็มีมีรถด่วนด้วยมีรถด่วนด้วย อืม และสุดท้ายเป็นไก่ปิ้ง โอเค ก็ เป็นนั้นว่า
ไม่ยอม
ช่วงนี้เขาจัดงาน เขาก็จะมีของขาย
หนูว่าหนูซื้อกิน
อาหารเครื่องดื่มเยอะแยะมากมาย วันนี้ก็ทริปวันที่สองของเชียงรายก็น่าจะจบ แค่นี้ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะ บาย
Losing time, I'm fading fast.